วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox กับ map เออ Destruction Simulator เกมจำลองการทำลายล้าง เกมนี้ก็สามารถทำลายได้ก็ได้ถ้าเวลมีเยอะพอ เกมนี้โคตรสนุกเลย โดยเฉพาะ ปืนระเบิด อือหือ อือ อ้าว โคตรโหดอือ เฮ้ย ตีคนใช้ระเบิดหนักเลยเหรอ เออ อ้าวโอ้ย ไปที่อื่นที่มัน เอวเยอะๆพีระมิด ไประเบิด นี่ เออระเบิดวางไป แล้วก็ปืม ลงมา การทำลาย เออเออนั่นแหละ เออคนแรง โอ้ยขาย มีเงินเจ็ดแสนโอ้ เจ็ดแสนห้าระเบิดได้สิกระเป๋า เจ็ดแสนห้าไปเลยหนึ่งแสน เก็บกระเป๋าได้หนึ่งแสนแล้วเย่ กระโดดโอ้ยสามหกแล้ว เย่ เออ เพลงมันมากเออ เออ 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 เออเพลงติดลิขสิทธิ์ไม่รู้เออ เออเออโคตรแรงอะโคตรแรงเออนั่นแหละ เอาเอากระเด็นไปเออระเบิดไปตรงนั้นแหละได้ยินละเออ ไม่นะ อึ้ง โน อือ อือระเบิดไปเลยไหมล่ะ อ่าเออโอ้ เออระเบิดไปตรงนู้น ระเบิดพีระมิดไปเลยระเบิดซ้ำ ระเบิดอีกเป็นไงเออ เออ อ้าว เออระเบิดไปเลย ละ ระเบิดไปเลย อือระเบิดไปเออ เออ ระเบิดอย่างแรง อือโอ้โหกระเด็น สูงมาก อ้าวอีกเสาหนึ่ง ฮะโอเคตกใจ นึกว่าจะลอยอยู่อย่างนั้น อืมทำลายทำลายให้หมด สักพีระมิดก็ไม่เหลือ เสามันด้วย อือ อือ เออ ระเบิด ให้หมดเลย เออโอ้โหกระเด็นเลย เออระเบิดยิ่งระเบิดระเบิดระเบิด บันไดอ้าว ไม่เป็นไรไม่มีบันไดก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าวอ๋อ โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว เอ้ยระเบิดมาแล้ว อุ้ย ระเบิด เออระเบิดไป โอ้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  อะโอ้ย อือระเบิดเลย เออ โอ้โอ้ ล้มแบบไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไม่ได้เออ เอาไม่ได้ ไม่ล้มอีกไม่ล้มอีก เออทำลายข้างหลังไม่เป็นไร ทึกทึกทึก เออ ระเบิด อืมโอ้แตกเสียงเสียง โอ้โหหล่นลงมาแล้ว อ้าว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 วิ่งเออ อ้าวเปเต็ม แปดแสนอู้ โอ้ได้ห้าเลเวลเฮ้ยเออสิบสาม โอ้โหล้าน ได้แต่ระเบิดจริงๆ ระเบิดให้ยับ อือโอ้โห แทบไม่เหลืออะไรเลย เออ ระเบิดแรงน้อยมาก อือโหเหลือแต่อันนี้ไว้ทำไมกระเด็นไปนู่นเลยอ่ะ อืออือโอ้กระเด็นโอ้โหล้อกระเด็นเลย อือ อ้าว แต่แหละ ขาย เอ้ย กูต้องการอันดับสามอ๋อ ต้องติดท็อปอันดับ สามใช่ปะ ติดท็อปอันดับสี่อันดับสอง ถึงติดท็อปอันดับอ่ะ อ้าวเกษตรสี เนี่ยอันดับอันดับสี่ อ๋อเราได้ หลายอันดับแล้ว ก็เลย ได้กี่ครั้งเออ โอ้ระเบิดกระจุยกระจาย อืม เฮ้ย ระเบิดขาเบคอน เออระเบิดอือ เออ อ๋อระเบิดอุ้ยเบคอนตกลงมา อ้าวติดติด เข้าในนี้ก็ได้นี่ไม่เป็นไร ทำลายมือ โอ้โหแหลกมาก แหลกกับ คนแหลก โอ้ยโอ้ย แขนนี่กระจุยกระจายกันเลย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ระเบิดซอมบี้ด้วยระเบิดไปเลยขาเออ เบคอน ถึงกับ <laughs> เพื่อผมกับ ว้าว อืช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  ซอมบี้ต้อง โดนบ้างแหละซอมบี้ต้องโดนบ้างแหละ จาก Roblox จาก Roblox โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ล้มเป็นเลโก้เลยอืออือล้มเป็น ล้มเป็นเลโก้เลยเนี่ย เกมเลโก้เกมอะไร เกมสตีล ใครเล่นแล้วต้อง happy กันแน่นอน เอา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 ระเบิดหลุดออกมา อุ้ย ระเบิดหลุดออกมากันเลยทีเดียว โอ้ยยังไม่ถึงแสนเลย สบายสบายฆ่าได้สามตัวรวด ถึงแม้นูบจะแปลกๆซอมบี้ปาก ก็อ้าวอ้าวไม่ได้แล้วไอ้อีโมจิ ขี้อีโมจิขี้ เออทำลายก่อนเลย อ่ะอ่ะโอ้ โห โคตรแรงโหโหโหตกลงมาเลย อืช อ้าว แตกนิดเดียวเองมาถูเอ้ย โอ้ ระเบิด เออ อ้าวเตะ มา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 เออเอาไปโดนผีแทนเออไปโดนผี แขนผีถึงกับแตกเลย อืช เอาว้าวว้าว อืม โดนไฟไหมไม่โดนไฟโอเค อือ แต่ผีโดนเต็มเต็ม โอ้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 โห โอ้เต็มเต็มเลย เต็มท้องเลยเต็มเต็มท้องเลย ลิ้นก็หายไปเออไหล เธอ เธอทำลาย ล้มแล้วล้มแล้วอืออือล้มไปเลย นี่ แลบลิ้นเหรอ ระเบิดไปซีโอ้ระโอ้ระเบิดกระเด็นเลย แรงเกินไป ว้าวโอ้ยคูณสองก้อนอีกอ้าวก็ดีดี ทำมาทั้งน้ำอือ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มี อันโอ เลเวลสิบสี่ ไม่ได้คูณสองเลเวลนะเนี่ย โอ้ หายตัว ระเบิดต่อเลย อืม เออเออ เอาเอาไปนู่นแล้ว ระเบิดลงหน้า โอ้ ระเบิดลงหน้า this is a ลงหน้าอือ เฮ้ย this is อะไรไม่รู้ this is a ลงหน้า แล้วก็ยิงปัง แต่เออ เออระเบิดไปอีกฝั่งฝั่งนี้ก็ต้องหนีสิ อือโอ้บันไดแตกไปแล้ว โอ้ยระเบิดพอเอออ้าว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 มันเด้งตกไม่อ้าวอ้าวอ้าวบักสิครับรออะไร อ่าตายไปเลย โนตายกันเลยทีเดียว เอาเลือดเพิ่มโง่อ้าว กำลังโหลดโอเคเหมือนเดิมนึกว่าหายโอ้ ลงนา แตกไปเลยแต่เสียงอันนี้คืออะไรไม่รู้ ทำลายต่อไม่สนใครแล้ว เศษชิ้นส่วนเล็กๆก็ไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องอ้าว อ้าว ระเบิดไปเลยสีเหลืองนี่คืออะไรไม่สนใจ สีเหลืองๆก็เอาอ่ะ โอ้ระเบิดมายันตรงนี้เลย เหมือนมายังสีแดงเลยโอ้ หมดไหล หมดไหลไม่เหลือซาก โอ้กระเด็นไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง อืมระเบิดดิ เออไม่โดนรถ โชคดีไปนะรถนะรถโชคดีไปแต่โดนเต็มเต็ม เอาระเบิดระเบิดระเปล่า อืมระเบิดไม่ทัน ว้าวทำลายเมือง แห่งนี้ ซะเออ เอาพังไปหมดเลย กระโดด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 เอาไม่ใหญ่ โดดอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอีกฝั่งอ้าวกระโดดไป อีกฝั่งนึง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 โอเคลบระเบิด อืม ป้อมปราการแตกกันเลยอ้าว เออป้อมปราการแตก ระเบิด เอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็น โดนตัวเองไปด้วย อ่าอู้ยังเหลือเสายังเหลือ อันนี้ของปราสาทอยู่รีบหนีรีบหนีเร็วรีบหนีเร็ว เอ้ยโอ้พอดีเลย no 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 อืมอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรด้วย เออระเบิดดิ โอ้ โคตรโหด อุ้ยบ้านนี้สองอุ้ยบ้านนี้สองชั้นแต่มีลานจอดรถด้วย แต่บ้านหลังนั้นกว้างกว่า โอ้ยโรงจอดรถเหลือแต่หน้า โรงจอดรถโอ้ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว เตาอบเตาอบก็ไม่ต้องเหลือ เออ บันไดไม่ต้องเหลือเลย ไม่นะไม่นะไม่นะอุ้ย โหดมากเลย เออดีนี่นี่ อ้าว โอ้ระเบิดติดพอดีเลย เบิดไปนะเออเกือบไปแล้วดีนะยืนอยู่ตรงนี้ แต่ระเบิดอ่ะ บอกเด้ง อ้าวโดน กระโดดล้อมกระโดดอ้อมไม่ใช่กระโดดกระล้อมลิ้นพัน เออระเบิดไปอีก ระเบิดไปอีก ระเบิดไปอีกเออ ตาแนวแนวตาแนวแนวตาแนวแนวแนวตาแนวแนวตาแนวแนว ตาแนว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  แนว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  แนวแนวอ๋อเขาไปค้าง หมุนติ้วติ้วเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย ไปแล้วแล้วอ้าวอ้าว อ้าวแล้วไปโดนอีกฝั่งด้วยอ้าวอ้าวไม่เป็นไร นึกว่าจะเป็นเอากระบอกกระเด้ง เออทำลายทำลายไปอีก ทำลายไปอีกอ่า เงี้ยว คูณสองก้อนอีกแล้ว มาบ่อยมาก คูณสองก้อนอีกนี่มาบ่อยมากเลย เอ๊ะทำลายรูบิกอ้าวแต่ไม่ติดอันดับ ติดอันดับ ค่าให้ได้ก่อน ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สี่เลย พันห้าอันนี้สองพันอันนี้คุ้มกว่า โอเค เล่นแบบอื่นกันต่อ อย่ากดปุ่ม C S C P Work at a Pizza Place Simulator อ่ะไม่ใช่นะมัน Get Party เอลกโตโยเยเย อะไรนะ ไม่มี บอกเลยว่าฟรี ยู จี ซี อะไร กล่องสไลด์ กล่องลงสไลด์เออน่าสนใจ โอ้โห โคตรเจ๋ง สปาวลิมิต อ๋ออ๋อ ลีมี นาตี้ ลูมินาตี้เออ สปาว เอ็ม แอล จี มีดูล็อกด้วย ล็อกบ็อกซ์เรนโบว์ ว้าว เอ็ม แอล จี ไจมอนบ็อก อีพิกบ็อก แอปเปิลเวนส์เดย์บ็อก แอปเปิลอ๋อนายแอปเปิลดอชบ็อก เชื่อใจน้องดอชดอชเชื่อใจได้ เชื่อใจได้ เออโอ้โหไอ้มินเนี่ยนมินเนี่ยนตามหลังเลย แล้วก็มีเพื่อนขี่มินเนี่ยนกระเด็นไปแล้ว เอ้ยเอ้ย แบบไม่มีเพลงเลยเงียบมาก Coming waterfall ว้าน้ำตก อ้อคว่ำไปเลย เอ้ยอย่างเออ เขาทำโอ้ย มีตัวอะไร เงี้ยวโอ้ยลาวาว้าวอุ้ย water ใช่ lava fall เอ้ยโคตรเท่โอ้โหโอ้โหเข้ารูปแล้วชนะ ไม่เคยเลย มาแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนเรามาแล้วเอ้ย ไม่ไม่เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออกระเด็นไปกระเด็นไปถึงไหมถึงถึงเมืองถึงเมือง โอ้ยหัวโยกหัวโยกโอ้โหหัวโยกมาก โอ้ยโอ้โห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 หมุนดอโอ้โหดอดดอดดอดโอ้กระเด็นไปแล้วเออตายเลยโหมาเจอมินเนี่ยน เฮ้ยมีเลสด้วย อะไรเนี่ยมีหมีแหละ อ๋อ top หนึ่งใช่ปะคนที่ชนะเยอะที่สุด ต้อง spawn group box ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ย แบทแมน มันแบทแมนอ๋อมันสัญลักษณ์แบทแมนนี่เอง โอ้แบทแมนยังไง โอ้เอ้ยแมวแมวเนี่ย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  แมว rainbow แมวเดินแล้ว rainbow แมวในอวกาศ แมว in โอไฮโอ แมว in โอกระเด็นอ่ะหายไปแล้ว โอ้โหใครเสกอะไรมาเยอะ แล้วก็หายไปเรื่อยๆ ไปแล้วไปแล้วเอ้ยโคตรตึง เขาทำไปแล้วเขาทำไปแล้ว เออลาวาฟอลงมาจากลาวา เอ้ยเอ้ย น้ำตกลาวา ลาวาตก <laughs> น้ำตกลาวาเออเออ เออ เออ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 กะกะยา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 ตกตายพอดีนั่นน่ะเอาตีลังกาเลยโอ้โหโคตรเท่ ลดลดลดความเร็วได้ไหมลดความเร็วลดความเร็วลดความเร็วได้ไหม โนมันเร็วเกินไปเร็วเกินคาด เร็วเกินคาดเออไม่ต้องเร็วเกินไปก็ได้ ผมไม่เห็นเลยเลยเห็นเลยเลยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเออกันลีนมาโดนลาวาพอดี ว้าไปว้าไปไหน ไปโอ้อวกาศนี่ไง แมวนี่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 ชอบพี่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เดี๋ยวนะรูปอะไรอะเอาดีไงน้องแมวน้องแมวเจอแล้ว เฮ้ยเอ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกจุดสูงสุด ถึงจะถึงแล้ว almost there เอ้ยเอ้ยเออตีลังกาไป สองยกเลยโอ้หมีหมี หมีกริซลี่ปะเนี่ย หมีปากใหญ่จัง คำเตียน โย คุณห้าม คุณต้องลดความเร็ว ก็อะไรเมื่อกี้เออคำเตือน จะอูจ้า โอ้เย่ มีน้องแมวเนี่ยมีหมาดอชมีเป็ด คุณชนะแล้ว มีปลาหมึก มีหมามีหมาแด่ นึ่งมา เออ เออทำไงขับไงขับไงเออ เนี่ยอ้าวต้องเติมโอ้เรนโบว์ ว้าว ว้าว ว้าวโคตรเท่โคตรเท่ ขึ้นไปข้างบนจะขึ้นไปข้างบนนะ ว้าวโคตรเท่โคตรเท่โอ้โหโคตรเท่โอ้โหโคตรเท่ ข้าจะลงข้าจะลงข้าจะลงก็ลงอย่างนี้เออโอเคโคตรเท่ เฮ้ยมีคาปิบาร่าเนี่ยนึกว่าอะไร ปีนหัวเป็ดปีนหัวเป็ดได้ไหม อ้าวปีนหัวเป็ดไม่ได้โถเอ้ย เราก็นึกว่าปีนได้เนาะ เอาไว้เตือนเพื่อนโดยเฉพาะ โดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะ เส้นทางสีม่วง โอ้ เส้นทางสีเหลือง อ้าว เส้นทางสีเขียว เส้นทางสีส้ม แล้วก็ออกไม่ได้ อ้าว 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 จบ จบ เอ็น <laughs> อ้าว เออเอล อีสเกียร์ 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 ว้าว ปืน มีน้ำ เงี้ยว กระโดดสูงเกิน
อย่าลืม
อ้า
กดติดตาม sira_studio ด้วยนะครับ
โอเค เออ อ้าว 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 อ้าว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ sira สตูดิโอ
อ้าวอ้าว ปักปัก
นะครับ
โอเค แมปต่อไป